ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเด่นบนรัฐบาลไทยสูตรใหม่ตัวเดียว เดินมา 3 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 4 เอาขึ้นเวทีสิเดินต่อบ่ค่ะ แอดเห็นมันเดินมาจังสั่นเนาะค่ะ มันสิเดินต่อบ่ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องนะคะคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบขอบพระคุณค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง แอดบ่ได้อัดคลิปตั้งแต่พุ่นได้ค่ะบ่ได้เพิ่นได้เอาลงเบิ่งไปอัดแนวทางลงเอาลงแล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วแอดว่างติดบนล่าง 60 งวด 789 นะคะเสียดายสูตรนั่นก็เลยเอามาเหน็บไว้นำบ่มา มาชุดนี้ 978 มาครบบน 60 งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ 61 ชุดตารางบนล่างงวดที่แล้วแอดจับได้ที่ 678 อาจจะไปใส่ละพี่น้อง 77 78 978 กองอากยากเนาะค่ะ กองอากยาก โอ้โหดโพดเนาะพี่น้องเนาะ จับเด่น 6 กับ 1 บ่เข้านะคะ ไปกองอยู่หัน เข่าหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องน้องต้า 5 กับ 4 ไม่เกิดนะคะ แล้วกะของเซียนสารคาม วางที่ 8 กับ 9 นะคะ จับ 87 พี่น้องนะคะ 87 ขันแม่นเลขนี่เป็น 7 แต่ก็แตก 3 ตัวโต๊ดได้ง่ายๆคือกันละเซียนสารคามเนาะค่ะ เซียนสารคามเข้า 78 ของแอดบนล่างเลยเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อกันนะเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้เข้ามีหลุดเนาะค่ะ สูตรนี้เด่นบนล่างงวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดผลออกที่แอดบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ แอดว่ามันหลุดแล้ว 978 77 หลุดเนาะค่ะ หลุดเดี๋ยวงวดนี้แอดจะเฮ็ดถิ่มไว้ เดินมายาวๆเด้นี่พี่น้องมาหลุดซะงั้นงวดที่แล้วเนาะค่ะ หลุดเลย นี่คือวิธีทำค่ะพี่น้อง 9 7 8 7 7 2 2 1 2 3 1 2 3 นะคะ 8 3 24 24 3 7 21 คือ 1 4 เป็น 5 นะคะ 5 7 2 14 4บวก5เป็น 9 นะคะ ตั้ง9ไว้ 7 2 14 4บวก9ได้ 13 3บวก5ได้ 8 8บวก1ได้ 9 ถูกบ่8 3 24 4 5 5 7 2 14 9 9 7 2 14 3 8 9 ถูกต้องค่ะ ได้ 8 กับ 9 สูตรนี้สิเดินต่อบ่ มันเดินยาวแอดเสียดายเพิ่งจะหลุดอยู่ในหน้านี่ เดินมายาวมากพี่น้องสูตรนี้นะคะ ค่ะ มันจะอยู่นำใบเก่านี่เนาะ ค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่แอดเอาลงตั้งแต่ต้นเนาะ หรือว่าเฮาสิไปอันนี้ก่อนเนาะ ไปชุดเต็มก่อนก็แล้วกันบ่พี่น้อง เด่นบนตัวเดียวสี่สูตรเบิ่งกันนะ เป็นตาทันบ่เนาะค่ะ ไปชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปชุดเต็ม เฮามาเบิ่งสูตรนี้ อันนั้นคงจะได้อีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ สูตรเด็ดนี้นะคะ 678 แอดเอาลงให้แล้วดิเนาะค่ะ อันนี้ นี่สูตรนี้ว่าสิเอาสูตรนี้มาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่วิธีทำงวดที่แล้ว ได้ 8 เข้าที่เลข 8 ยังไม่ทาสีเนาะ ขอให้เดินต่อเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อ เด่นบนล่างตัวเดียวได้เลข 2 แต่เฮ็ดมาหลุดแล้วสองงวดนะคะ งวดนี้สิเดินต่อบ่พี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาไปเป็นข้อมูลแนวทางเนาะค่ะ ตัวแอดเองก็บ่รู้คือกันว่าสูตรใดสิเดิน สูตรใดสิหลุดเนาะพี่น้อง ให้ไว้เป็นแค่แนวทาง ไปเบิ่งสามเซียนก่อนเนาะค่ะ เซียนสารคามจับที่ 5 กับ 8 งวดนี้ 54 51 84 81 สามตัวหางเดียว 857 87 อย่าประมาทเด้อพี่น้อง มาได้ เห็นบ่เลข 56 65 มาอยู่ต่อกันอยู่สองรอบเนาะค่ะ ไปดูของน้องต้า น้องต้าวางที่ 0 กับ 9 05 03 04 95 93 94 สามตัว 809 ของน้องต้า แคปเอาก่อนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ รัฐบาลไทยของน้องต้ากับเซียนสารคามเนาะ ค่ะ แคปเอาพี่น้อง แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะ เอาไปเบิ่งใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่น มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผรู้จักคนเนาะค่ะ ไปเบิ่งใบของแอดเนาะค่ะ ลมแฮง แอดสิเอาใส่ตีล็อกก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าแอดเปิดพัดลม บ่เปิดบ่ได้พี่น้อง แอดเฮ็ดงานอยู่ในเฮือน ยุงก็หลายเนาะค่ะ ยุงก็หลาย บ่หลอกบ่อยู่พัดลมนะคะ ค่ะของแอดงวดนี้ติดบนล่างแอดจับ678 61งวดเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง678งวดที่61ที่ยังไม่หลุดตารางบนล่างได้4 5 6ชนกันที่เลข6เด่น บนล่าง6กับ7มี6 3สูตรสิตีลังกาเป็นเก่าบ่ เนาะค่ะ แอดมาเก่าแต่สูตรของแอดมันเป็นแค่สูตรมันได้แค่หลักหน่วย สูตรเด่นแอดบ่มีเก่า แต่มันไปเข้าที่ของน้องต้าเห็นว่าน้องต้าว่าง0กับเก่าเมื่อกี้ สูตรเด่นน้องต้ามีเก่าแอดก็เลยต้องจับตาม สูตรของไผของมันเนาะค่ะ ถามว่าแอดมักเก่างวดนี้นะคะ ของแอดบ่มีเก่า แต่อยู่ในเล่มใบเต็มเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งชุดสรุปล่างนะคะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ ตำแหน่งนี้มันจับกันออกเด้เนาะค่ะ46 47 48หรือว่า56 57 58หรือว่าจะเป็น66 67 68เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นไปได้เบิดแอดจับ6กับ7อีก78มามีสิทธิ์มาอีกได้บ่ มาได้คือกัน ตั้งแต่56 65ยังมาได้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไปได้สู่แนว จับคู่69 60 79 70 3ตัวหางเดียวแอดจับ8 6 7ตัดเลน8 7คือเก่าเป็นอย่างแอดขึ้นสนับสนุนแท้ เด่นตัวเดียวของเฮาชนเลข7เลข8รัวๆเลย เนาะค่ะมันชนเด่น งวดนี้มันดับชนเด่นของแอดเว้าตรงๆซะ แต่แอดจะบ่คือบ่ได้บ่ยึดเลยตัวแอดเองก็บ่ยึดนะคะ มันมีสิทธิ์มามีสิทธิ์หลุดพี่น้องค่ะแคปเอาแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดสรุปล่างแอดคัดออกมาให้พี่น้อง10สูตรเนาะค่ะ10สูตร สูตรนี่11งวดยังไม่หลุดปาดคือเก่งแท้อีหลีได้นี่ใช้งานจริงนะคะ สูตรนี้15งวด หลายโตแน่นะคะ ที่นี่แอดมาคัดออกมาแล้วบัดนี้ มาคัดออกมาเบิดทุกสูตร10สูตรนี้ยังไม่มีสูตรใดหลุด เนาะค่ะ ยังไม่มีสูตรใดหลุดเลย เนาะพี่น้องเบิ่งแคปไว้ถ้าเบิ่งได้นะคะสิแมนบ่สิมีสูตร หลุดบ่สิกล้าเดินน้ำกันเบิดบ่มันชนบ่มันก็บ่ชนน้ำกันเบิดทุกใบแม่นบ่พี่น้องว่า มันบ่ได้ชนน้ำกันเบิดทุกใบนะคะ เพราะฉะนั้นมัน ยังมีหลุดอยู่หั่นละในนี้นะคะงวดนี้ มันบ่ชนมีน้ำกันเบิดทุกตัวทุกใบเนาะค่ะ ที่นี่แอดออกมานับสถิติว่า10สูตรนี่ มาเฮ็ด1 2 3 4 5 6 7 8 9ว่าสูตรได้เดิน นับ1ออกมามีจักสูตรนับ2ออกมามีจักสูตร แอดนับแล้วปรากฏว่า ได้9 7สูตร ได้7 8สูตร ได้5 5สูตร แล้วก็ได้0 5สูตรนะคะเฮ็ดจังใดบัดนี้แอด เด่นที่ล่างเนาะค่ะล่าง 9 7 0 5 นี่ วิ่นกันเลยค่ะพี่น้อง ถ้าผู้มักนี่ผู้มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เพราะว่ามันขัดได้ซ้ำนี่นะคะขัดได้ซ้ำนี่คันถามแอดแอดมักหยังถ้าเกี่ยวกับความฝันกับกองอยู่ในนี่หมด4ตัวแต่ไปออกฮานอย0908แล้วเลขกำปูเนาะปูว่านับเอาเลยนับเอาแต่จับกบในหลุม0908เนาะค่ะวิ่นลางเลยค่ะพี่น้องเอามากระจัดคัดกระพานแคบไว้เถอะเบื้องเนาะพี่น้อง10 นาทีแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพอกันคลิปหน้าแอดจะลงเล่าท่านบ่นี่เนาะค่ะไปกันต่อเลยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ